ไม่อยากพลาดการดูแลผิวที่ดีนะคะ แนะนำนะคะทุกคนว่าต้องใช้ ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ซึ่งเป็นเรตินอลที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ ใครที่ลองเรตินอลมาเยอะๆ หรือว่าใครที่แพ้เรตินอลนะคะ อยากให้ลองตัวนี้ค่ะ ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ซึ่งเป็นเรตินอลของ Nu Skin นะคะ แล้วก็เป็นเรตินอล complex คำว่า complex เนี่ยก็คือเป็นเรตินอลที่เสถียรนะคะ แล้วก็มี retinoic acid ester นะคะ คิดค้นเพื่อผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะก็คือการผสมโจโจบากับ 4TB ที่อยู่ในนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยกังวลใจเรื่องริ้วรอยนะคะ เพราะว่าเบนนอนดึกมากขนาดตอนเนี้ยคือตี 2นะคะทุกคนเป็นเอ้ยตี 2:30ละเบนมานั่งทาครีมเนี่ยคือเรานอนดึกมากนะคะ ปัญหาริ้วรอยมันก็จะแบบ ถามหา เบนก็เลยทา ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex แล้วก็เห็นผลเลยนะคะว่าเฮ้ยมันว้าวขนาดนี้เลยเหรอนะคะ โดยที่ผสมเปปไทด์เข้าไปอยู่ในนี้ โดยที่คิดค้นร่วมกับ AI พร้อมกับนักวิจัยนะคะ ก็ทุกคนมันต้องลองอะ่ะ แล้วที่สำคัญคือ Nu Skin อะคือเป็นเจ้าแม่นะคะ นวัตกรรม ageLOC อยู่แล้วผสม ageLOC เป็นเข้าไปอยู่ในนี้ทำให้ออกฤทธิ์ได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้น ใครไม่ลองคือพลาดจริงๆค่ะ และตอนนี้นะคะเบนก็เดี๋ยวจะใช้ครีมตัวอื่นด้วยนะ หลังนี่นะคะลองนะคะ ageLOC Tru Face Peptide Retinol Complex ซึ่งไม่เหมือนใครค่ะ